วันนี้เป็นวันที่มีความรู้สึกเสียใจกับการเมืองของประเทศไทยมากขึ้นไปยิ่งกว่าเดิมอีก เมื่อเห็นพฤติกรรมของพรรคการเมืองที่เรียกว่าอยู่ฝั่งประชาธิปไตย ก็คือพรรคเพื่อไทยนั่นเอง เราได้เห็นพฤติกรรมตั้งแต่เปิดแถลงข่าวตั้งแต่เมื่อวาน โดยที่ไม่ให้เกียรติและก็ยังเหยียบย่ำพรรคที่เขายอมส่งไม้ต่อให้ พรรคที่เขาได้รับฉันทานุมัติเป็นอันดับหนึ่ง คุณแสดงออกมาด้วยความกักขระ แสดงออกมาอย่างร้ายกาจมาก โดยเฉพาะในเรื่องของการแถลงข่าวและสุดท้าย จบลงด้วยการปล่อยให้คนแก่โง่ๆคนหนึ่ง ที่พรรคของตัวเองมีเพียงหนึ่งเสียงเท่านั้น ออกมาขับไล่สายส่งกันกลางที่แถลงข่าวและก็นักข่าวรายล้อมเต็มไปหมด แล้วก็ออกสู่สายตาของประชาชน สิ่งที่เราได้เห็นนั้นจะถูกจะผิดยังไงไม่รู้ แต่มันเสียมารยาทมากๆมันย่ำยีความรู้สึกของประชาชนคนส่วนใหญ่ ที่ตัดสินใจเลือกพรรคที่เขาต้องการให้มาทำลายล้างระบอบเผด็จการต่อท่ออำนาจ ตั้งแต่ที่ผ่านมาหลังวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ที่พรรคก้าวไกลได้เป็นอันดับหนึ่งและก็แสดงออกถึงการให้เกียรติพรรคร่วม มาจัดทำ เอ็ม โอ ยู ด้วยกันทุกครั้งที่มีการร่วมกันประชุม เราได้เห็นการให้เกียรติจากพรรคที่ได้อันดับหนึ่งก็คือพรรคก้าวไกลให้เกียรติทุกๆพรรคไม่เคยเหยียบย่ำไม่เคยย่ำยี ให้เกียรติทุกย่างก้าวเสมอมาที่เราเห็นแต่สิ่งที่คุณกระทำโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเราเห็นตั้งแต่ก้าวแรกเราเห็นตั้งแต่สีหน้าท่าทางแรกที่คุณได้มีโอกาสมาร่วมกัน การแสดงออกทั้งหมดที่แสดงออกถึงความรักความกลมเกลียวกันนั้นมันเป็นการเฟกทั้งหมด ประชาชนเขาดูออกแล้วก็สิ่งที่คนแก่คนนั้นทำโดยการขับไล่สายส่งให้พรรคที่ได้อันดับหนึ่งนั้นเสียสละไปเป็นฝ่ายค้านบ้าหรือเปล่าคิดได้ยังไงสมองเลอะเลือนหรือเปล่าหรือไปรับกล้วยไปแดกกล้วยของใครมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้เพราะพวกคุณรับประทานเงินภาษีจากพวกเราตลอดชีวิตของคุณคุณรับประทานเงินภาษีของประชาชนแล้วสิ่งที่คุณตอบสนองประชาชนนั้นคืออะไร ฮะ แก่กะโหลกกะลา อย่างน้อยๆควรจะให้เกียรติกัน อย่างน้อยๆควรจะมีมารยาทให้ลูกหลานได้เคารพนบนอบ ก่อนที่จะลาโลกนี้ไป เป็นวันที่พวกเราคนที่รักความยุติธรรมรักประชาธิปไตยเหมือนถูกตบหน้าเหมือนถูกตบหัว เหมือนถูกเหยียบย่ำ จากคนฝั่งเดียวกันเอง เพราะฉะนั้นถามว่าพรรคที่เขาได้อันดับหนึ่ง พรรคก้าวไกลเขาทำผิดอะไรเขาผิดเหรอ เขาผิดที่มีประชาชนเลือกเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งถึงจะขับไล่สายส่งกันขนาดนั้น สภาก็มี การยกมือโหวตทุกอย่างมีหมดแพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะ แต่สิ่งที่พวกคุณทำ ล่อกันเอง ฟัดกันเองหักหลังกันเอง ไม่ไว้หน้ากันเองสิ่งที่ทำมาแบบนั้นประชาชนเขารับไม่ได้ ขอเป็นตัวแทนอีกหนึ่งเสียงของประชาชนที่รับสภาวะในสิ่งที่พวกคุณทำแบบนั้นไม่ได้ในวันแรก ก็คือพรรคเสรีรวมไทย มีเพียงหนึ่งเสียง แต่อยากจะได้ซีนได้ฉาก หิวแสง เขาปิดประชุมแล้วยังดันทะลึ่ง ออกมาคว้าไมค์แล้วมาขับไล่พรรคที่ได้อันดับหนึ่ง กลางวงแถลงข่าว ถือว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากๆ เพราะวันนี้ พรรคเพื่อไทยได้นัดพรรคภูมิใจไทย ที่เราก็รู้อยู่นะครับว่าพรรคนี้เป็นแบบไหนเป็นอย่างไรเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาขนาดไหน แต่ก็สามารถผสมพันธุ์กันได้ สามารถที่จะนำมา เพื่อทำให้ตัวเองมีอำนาจ ในการที่จะใช้มันเพื่อขึ้นสู่อำนาจในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ถ้าคุณได้ไปคุณคิดว่าคุณมีความสง่างามมากน้อยขนาดไหน ที่ได้ไป หรือไม่สนใจเพียงแค่ได้อำนาจทำได้ทุกอย่างใช่ไหม หรือมีดีลลับอะไรบางอย่างหรือเปล่า ตามที่มีนักวิเคราะห์ทั้งหลายเขาวิเคราะห์กันมา สิ่งที่คุณทำในวันนี้คือคุณนำพรรคภูมิใจไทยนั้นมาแถลงข่าว แล้วก็เหยียบย่ำหัวใจของประชาชน เหยียบย่ำความรู้สึกของประชาชน ให้พรรคภูมิใจไทยออกมาแถลงข่าวตรงๆต่อหน้าคุณ ว่ายังไงก็ไม่ร่วม กับพรรคก้าวไกลซึ่งก็รู้กันอยู่แล้วเขาประกาศอยู่แล้วตลอดมา ว่าเขาไม่ร่วม คุณก็ยังนำเข้ามาแถลงข่าว กับคุณ จะให้ประชาชนรู้สึกยังไง ตลอดเวลาที่ผ่านมาความเป็นสุภาพบุรุษของพรรคก้าวไกลเราได้เห็น ความเป็นคนที่ ให้เกียรติทุกๆคนจากหัวหน้าพรรคก้าวไกลเราก็ได้เห็น แต่สิ่งที่พวกคุณ ตอบสนองสิ่งที่พวกคุณตอบแทน หลังจากที่เขาโดนเหยียบย่ำจากอำนาจที่ไม่พึงประสงค์อำนาจมืด จากสิ่งที่เผด็จการได้วางเอาไว้ แทนที่จะเห็นอกเห็นใจและร่วมกันต่อสู้ไม่กลับทำลายมัน กลับเหยียบย่ำเสียงของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ เพราะฉะนั้นคุณอย่าหวังว่า ถ้าคุณกลับขั้วย้ายข้างแล้วได้อำนาจรัฐไป คุณจะมีความสุขอยู่บนกอง อำนาจวาสนาไม่ใช่ คุณได้อำนาจนั้นไปท่ามกลางซากศพที่คุณได้เหยียบย่ำจากการเสียชีวิตของคนเสื้อแดง ตลอดเวลาที่ผ่านมา ก็เพราะไอ้พวกนี้แหละ ไอ้พวกที่ว่า เป็นนั่งร้านให้เผด็จการนี่แหละที่มันสนับสนุนให้เกิดเรื่องราวต่างๆแบบนี้ขึ้น แต่คุณก็ยังคิดว่า เพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติ คุณจำเป็นต้องสลับขั้วย้ายข้างคุณคิดว่าประชาชน เป็นส้นตีนอะไรเหรอ คุณคิดว่าประชาชน กินหญ้ากันกระนั้นหรือ คุณไม่ได้สนใจประวัติศาสตร์ที่มันจะย้อนกลับมา เหมือนพฤษภาสามห้าอย่างนั้นหรือ คุณไม่สนใจ ที่ฝั่งคุณถูกปฏิวัติรัฐประหารไปกี่ครั้งกี่หนจากคนตระกูลที่เป็นเจ้าของพรรคของคุณ เพียง ต้องการตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและมีอำนาจในการจัดตั้งรัฐบาล คุณเหยียบย่ำได้ทั้งหมดกระนั้นหรือ พรรคเพื่อไทย คุณทำเพื่อใคร